สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับพอดีเรา จะเดินทางไปที่สกลนครนะครับ ทุกคนตอนนี้เวลาประมาณสัก ตี 3นะฮะตี 4นะครับ ประมาณตี 4ตี 3เกือบตี 4นะครับ เดี๋ยวเราจะไปพักที่สลีปบ็อกนะครับ เป็น ห้องพักที่อยู่ใน สนามบินดอนเมืองนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะพักประมาณสัก2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราติดต่อก่อน นี่ฮะสลีปบ็อก โอเค
สวัสดีครับฮัลโหล
สวัสดีครับ ติดต่อห้องพักครับ
ติดต่อห้องพักนะครับ
ออก 6 โมงเช้าอะครับ
อ่า สักครู่นะครับ
เราจะติดต่อที่สลีปบ็อกครับ เป็นห้องพักที่อยู่ที่ ท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับ ทุกคน เนี่ยสลีปบ็อกนะครับ จริงๆเราเคย มาพักที่นี่เป็นประจำนะฮะ แล้ววันนี้ก็จะใช้บริการ ชั่วโมงละ500 บาทนะครับ ถ้าเป็นเหมาก็ประมาณสัก 2,500 นะครับ ทุกคน ก็ลองดูนะฮะ จะได้ห้องหรือเปล่านะฮะ ที่นี่ก็จะมีห้องพักนะครับ
6 โมงเช้า
ฮะ
ถึง6 โมงเช้าใช่ไหมครับ
ครับ
คือตอนเนี้ยตี 3:30ครับลูกค้าสามารถเลือก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็ได้
2 ชั่วโมงฮะ
2 ชั่วโมงนะ
2 ชั่วโมงนี่ออกประมาณกี่โมงฮะ
ตอนนี้ตี 3:30 2 ชั่วโมงก็ตี 4ตี 5ตี 5เศษครับตี 5:45อะไรอย่างเงี้ยครับ
ประมาณนะฮะโอเคฮะ
2 ชั่วโมงนะครับ
เพราะว่าบิน6 โมงเช้าอะ
โอเคครับ อ่าเดี๋ยวจะมี ต้นของประชาชนด้วยนะครับ
จ่ายบัตรประชาชนหน่อย ผู้ใหญ่จ่ายบัตรประชาชนนิดนึง จ่ายเป็นบัตรเครดิตได้ใช่ไหมครับ
ชำระค่าห้อง1,000 บาทบัตรเครดิตได้ครับแต่ว่าจะมีค่ามัดจำกุญแจด้วย300 บาทรบกวนเป็นเงินสดนะครับ
ได้ครับ มีเงินสดไหม จ่ายเงินสดหน่อยเดี๋ยวค่อยเอาคืน เดี๋ยวค่าห้องเอาเป็นบัตรเครดิตนะครับ
ครับผม
จ่ายเป็นบัตรเครดิตนะฮะ สลิปบ็อกนะครับ บัตรเครดิตนี่ครับ อยู่ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับ ทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราบินตอน ประมาณ 6:10 น.นะครับ เดี๋ยวเราก็จะออกประมาณสัก ตี 5:30 ตี 5:40ประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้เงียบเงียบสงบมาก เงียบมากนะฮะ เป็นห้องพักที่อยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับ ทุกคนหลายคนอาจจะไม่เคย มาพักนะครับ ก็สามารถมา พักที่นี่ได้นะครับ เวลาเราเปลี่ยนเครื่องมาอาบน้ำมาอะไรพักสัก2 ชั่วโมงนะครับ เป็นไง ไหวไหม ฮะ เป็นไงบ้าง
ไม่ไหวก็ต้องไหวไหวนะจ๊ะ
ฮะ
ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้ว
เป็นไงบ้าง
ไม่ได้พักเลย
โอเคฮะ
ที่เราลูกค้าใหม่ครับ เดี๋ยวจะมีค่ามัดจำกุญแจ300
จ่ายเงินมัดจำดีนะ
บาท
จ่ายเงินมัดจำหน่อยผู้ใหญ่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนคืนกุญแจค่อยเอาคืน ก็จะมีค่ามัดจำกุญแจ300 บาทนะครับทุกคน อันนี้เขาคิดชั่วโมงละ500ใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นคืนนี่คืนละ 2,500 ใช่ไหม
ใช่ครับ จะเป็น10 ชั่วโมงครับ
10 ชั่วโมง 2,500
ใช่ครับ เดี๋ยวผมรบกวนขอเบอร์โทรแล้วก็ลายเซ็น
อ่ะจดเลย
เบอร์โทรครับ
สลีปบ็อกดอนเมืองนะครับทุกคนก็มาพักได้นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสักตี 3นะครับทุกคนนี่ฮะ
Attention please.
สลีปบ็อกดอนเมือง
Passenger name Wan Suwan
ก็ลองดูนะฮะ เดี๋ยวรอคน
Passenger name
ได้บัตรยัง
Wan Suwan Wang.
หมายเลขอะไร
Please contact check-in counter number 10.
208
The departure
208
แต่มันออก 907
of the 402.
<laughs> นะ น่าจะคนนี้มั้งน่าจะคนนี้นะฮะเดี๋ยวจะมีคนพาไปที่ห้องพักนะครับทุกคน ห้องพัก
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ ไปตรงไหนครับ ไป
ตามมาเลย
นี่สลิปบ็อกนะฮะเป็นห้องที่พักระหว่างที่เราจะเดินทาง นะครับก็มีห้องพักนะครับบางครั้งเวลาเรามาเปลี่ยนเครื่องนะครับบางคนอาจจะบินมาจากต่างจังหวัดแล้วก็แบบมาถึงประมาณสัก ดึกๆแล้วพรุ่งนี้ต้องบินแต่เช้าเนี่ยก็สามารถมาพักอาบน้ำอะไรได้ นะครับทุกคนสลีปบ็อก นี่ฮะ ก็เป็นห้องนอนดีๆเลยนะฮะ มีห้องน้ำมีอะไร อาบน้ำ สบายๆอ่ะ ไปฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เราก็จะบิน ประมาณสัก 6:10 นนะครับทุกคนไป เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ห้องนะครับ นี่
เชิญค่ะ
208ใช่ไหม208อ่ะ เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่เจรีวิวดูนะครับวันนี้มาแบบ Exclusive เลย Exclusive ก็คือว่า ผู้ใหญ่เจไม่เคยมาพักที่นี่นะ ผู้ใหญ่เจเคยมาพักไหม
ไม่เคยนะ
ไม่เคยนะครับ เป็น ห้องนอนที่อยู่สนามบินดอนเมืองนะครับทุกคนเวลามาเปลี่ยนเครื่องอะไรเนี่ย เราสามารถมาพักได้ก็จะมีห้องน้ำนี่ครับทุกคน ห้องน้ำห้องอาบน้ำประมาณนี้นะ มีชักโครกมี ผ้าห่มแล้วก็มีที่นอนมีทีวี นะครับเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะนอนกันที่นี่
2 ชั่วโมง
ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับเพราะว่า <laughs> ต้องนอนครับทุกคนไม่งั้นก็ไม่ไหวเดินทางพรุ่งนี้เหนื่อยแน่นอน นะครับโอเคนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยว พอเราเดินทางก็จะถ่ายทุกคนได้ชมนะครับวันนี้ก็ขอลาผู้ชมไปด้วยคลิปที่เราอยู่ที่ Sleep Box ดอนเมืองนะครับทุกคน ไปแล้วผู้ใหญ่เจ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เนาะ
คุณไหนครับ
เจอกันพรุ่งนี้
เย็น
ขึ้นเครื่องบินเจอกันนะฮะ
6 โมงเช้า
6 โมงเช้านะครับอาจจะออกประมาณสักตีห้า
เขาบอกว่า
ครึ่งตี 5:30
ตี 5:15คือต้อง เรียบร้อยแล้ว
ต้องตื่นแล้วนะฮะฉะนั้นก็มีเวลานอนแป๊บเดียวนะโอเคครับไปเจอกันครับพรุ่งนี้ สวัสดีตอนเช้านะครับตอนนี้เวลาตี 5:30 นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปขึ้นเครื่องบินนะครับทุกคน หลังจากที่เราได้พักผ่อนประมาณสัก2 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราอาบน้ำเรียบร้อยนะครับทุกคนนี่ อาบน้ำเรียบร้อยนะครับ แต่งตัวเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ เก็บของให้ดีนะครับ เรียบร้อยไหม โอเคไป ไปครับทุกคน เรียบร้อยนะครับ แต่งตัวเรียบร้อย ไป สวัสดีครับ เราอยู่ที่อาคารผู้โดยสารขาออก นะครับ สวัสดีผู้ใหญ่เจ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นไงบ้าง พักผ่อนได้ไหม
โอ้
<laughs> พอได้พักผ่อน
พอได้พักผ่อนครับ
<laughs> ประชุมรอบนี้เป็นไง
หนักมาก
<laughs>
โอ้
เนี่ยฮะทุกคนก็หลายคนกำลังเช็คอินนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่นกแอร์นะครับทุกคนตรงนี้ เอเชียแต่เดี๋ยวเราจะไป คืนกุญแจนะครับมีค่ามัดจำกุญแจ ของ Sleep Box ที่300 บาทนะครับทุกคน ไป ผู้ใหญ่เจไปคืนกุญแจก่อน300 บาทนะฮะเดี๋ยวไปเอาเงินคืนก่อน ก็ได้เวลานอนประมาณสัก2 ชั่วโมงนะครับทุกคนไป ก็ พอได้นอนนะครับ เดี๋ยวเช้านี้ก็ เราจะเดินทางไปที่สกลนคร
208เอาครับ
นะครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวคืนกุญแจก่อนนะครับ
อ๋อ 208เอาครับ
น่าจะเรียบร้อยนะครับโอเคไป เรียบร้อยนะฮะคืนเงิน300 บาท ไป เดี๋ยวเดินทางไปที่ จุดเช็คอินนะครับของสายการบิน นกแอร์นะครับทุกคน ตอนนี้ก็อาจจะงงเงียนิดนึงนะครับแต่เช้าเลย ตี 5:30นะครับเราขึ้นเครื่องประมาณสัก6 โมงนิดๆนะครับตอนนี้เหลือเวลาประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเราจะ เช็คอินนะครับแต่จริงๆเราเช็คอินผ่านระบบออนไลน์มาเรียบร้อยนะครับเราไปเดินไปดูนิดหนึ่งว่า จุดเช็คอินมีคนเช็คอินเยอะหรือเปล่า นะครับถ้ามีคนเช็คอินเยอะเดี๋ยวเราก็จะอาจจะใช้ระบบ อิเล็กทรอนิกส์นะครับที่เป็นตั๋วอิเล็กทรอนิกส์ เข้าไป จุดตรวจเลยนะครับ เอา เกิดอะไรขึ้น ไป เหมือนมีเด็กเขาล้ม <laughs> เหมือนมีคนล้ม
สงสัยง่วง
นะ
ง่วง
<laughs> ไป
ง่วงนอนมาแต่เช้าอ่ะ
ไปรีบๆเดินฮะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินแล้วก็จะเดินเข้าไปตรวจสัมภาระนะครับทุกคนเข้าไปที่เกตนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมนะครับ
Please remove from your bag
มีคน รอ โหลดกระเป๋ากันเยอะเลยนะฮะ
and place it in a separate tray for X-ray screening.
รอตรวจ
The carriers of liquids, gels, and aerosols will only be allowed in cabin baggage if they are kept in containers with volumes of not more than 100 milliliters each.
คนเยอะมาก ก็ border นะฮะประตู เปิดที่ 6 โมงตรงนะฮะรอ ประมาณสัก เหลืออีกเวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาวางกระเป๋าสัมภาระ
ตอนนี้คนเยอะมากนะครับทุกคน
ถอดเสื้อคลุม เข็มขัด และสิ่งของที่นำติดตัวมา วางใส่ถาดสัมภาระ สำหรับผู้โดยสารที่มีแล็ปท็อปและแท็บเล็ตในกระเป๋าสัมภาระ กรุณาแยกออกจากกระเป๋าสัมภาระ เพื่อนำผ่านเข้าเครื่องเอ็กซเรย์ สำหรับของเหลวเจลสเปรย์ที่มีบรรจุภัณฑ์เกิน 100 มิลลิลิตร
เดี๋ยวขึ้นเครื่องก็หลับเลย
ไม่สามารถนำขึ้นบนอากาศยานได้
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
Please place your personal items as well as your carry-on baggage on a tray.
ต่อแถวนี้ตรงนี้ดี กว่า
Remove all Metal items such as
เดี๋ยวเข้าเครื่องสแกนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในนะครับ
and other items from your pockets.
ยัง มีเวลานะครับ ตอน เช้าคนเยอะนะครับ
Passengers may be asked to take off their shoes and jackets in order to pass those items through the X-ray machine.
โอเคครับ เราสแกนกระเป๋าเข้ามาข้างในแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปที่เกต332นะฮะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่สกลนครนะครับ โอเคครับสำหรับที่ทุกคนที่ติดตามชมคลิปนี้นะฮะ ก็จะได้เห็นว่าที่สนามบิน
โปรดทราบประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบินไทยแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ FD
มีที่นอน พักเครื่องนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่สกลนครนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
3225 พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปกระบี่ ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออก
ไว้เจอกันที่สกลนคร
84โปรดขึ้นเครื่องได้ณทางออก
นะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ
84 ด่วน ขอบคุณค่ะ Attention please. This is the final call.